อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เรามา คุยกันเรื่อง อาทิตย์หน้านี้ผมจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้โอกาสจะเข้ามาแล้ว ผมรอมาอาทิตย์สองอาทิตย์ ไม่ได้ทำอะไรเลย อาจจะซื้อสักตัวสองตัวแต่ไม่ได้ซื้อ แต่อาทิตย์นี้โอกาสเข้ามาแล้วครับ หรือจะอาทิตย์หน้าอีก เราก็คอยดูกันไป นะครับ โอเค เรามาดูเซตห้าสิบกันนะ คือเปรียบเทียบเซตห้าสิบนะ นะฮะ กับเซตเนี่ย เซตนี่ จะดูยากกว่า นะ นะ โอ้นี่ผมทำยังไง จะดูยากกว่า อ่าเอางี้ อ๋อไม่มี volume ไป เดี๋ยว ใส่ volume เข้าไป volume ใช่ไหม ดูยากกว่า แต่เซตห้าสิบนี่ดูง่ายนะเห็นไหม อันเนี้ย นะ โอเค มาเริ่มต้นกันตรงนี้ มันจะเป็น double top เห็นไหม ผมมารอมาตอนนั้น ช่วง สองสามอาทิตย์แล้วผมมามันไม่ขึ้นสักทีมาที่มา double top ตรงนี้มาที่แนวต้าน นะ ไม่ขึ้นมันสักที ถึงแม้จะมี volume สูง volume สูงนี่เป็น volume ไว้ผมจะสอนให้อีกที volume สูงแต่ว่า ไอ้ตัว candle แท่งเทียนมันมันเล็กหรือยังไงผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวลองดูดิ โอเค เห็นไหม ถ้า volume เยอะแท่งเทียนเล็กแล้วสีแดงแสดงว่าสีแดงแสดงว่า <coughs> คนซื้อมากกว่าคนขายแล้วก็กำลังซื้อทั้งกำลังขายเนี่ยแข่งกัน ดันกันระเบิดเลย นะฮะ วันต่อมา ลดเลย volume ลด แล้วก็หวบเลย นะ คือช่วงนี้ ก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าจะสะสมนะ นะฮะ เพราะว่าไอ้นี่มันอยู่ ตรงแนวต้านสองร้อย อี เอ็ม เอ เห็นไหม มัน มันรับกันไอ้ตัวนี้เหมือนกัน สองร้อยกับห้าสิบเห็นไหมตัดกัน โอเค แล้วก็ ที่สองร้อยอันนี้ weekly นะครับ นะ เดี๋ยว อ่า สองร้อยที่ weekly นะ อันเนี้ย เห็นไหม นะ มันถึงแนวต้าน อี เอ็ม เอ สองร้อย สองร้อย นะครับเป็นแนวต้าน แล้วถ้ามาเรามาดูตรง ช่วง volume เนี่ย มันอ่อนมันอ่อนแรง นะขึ้นมานะมันอ่อนแรง อ่อนลงมาเห็นไหม แถมมีดันขึ้นมาแต่ว่า มันไม่แรงเท่าไหร่ ถ้ามันจะผ่านจุดนี้ได้มันจะต้องมีแรงดันนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ จะเห็นว่า มีดาวหางสองตัว ผมก็เลยแน่ใจว่ามันควรจะต้องถึงเวลาที่มันจะต้องย่อพักฐานแล้ว นะครับ correction นะ นะฮะ แล้วผมก็พอมาถึงตรงนี้พับ ผมก็ เราจะวาด เดี๋ยวมันใกล้หน่อย นะ อี เอ็ม เอ เดี๋ยวนี้ออกไปเกะกะ ผมก็จะวาด อี เอ็ม เอ retracement ตัวเนี้ย นะ ว่ามันจะไปยังไง โอเค อธิบายกัน นะฮะ อันนี้เป็นจุดร้อย นะ ผมกะว่ามันพักฐานควรจะมาอยู่เนี่ยเห็นไหมมีเส้นตรงนี้ ที่ เจ็ดสิบหกจุดสี่ หนึ่งเส้นนะ แล้วที่แนวรับสำคัญตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ ห้าสิบ อี เอ็ม เอ ผมจะดูเนี่ยแต่ช่วงนี้ผมจะซื้อนะ ไม่รู้มันจะลงมาถึงหรือเปล่า ถ้าลงมาถึงก็ดีเราจะได้ราคาถูกขึ้น แต่ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรหรือผมอาจจะเข้ามา เข้าช่วงนี้ก่อน แล้วผมก็จะมารอเข้าช่วงนี้อีกทีแบ่งเป็นสอง สองไม้นะครับ เตรียมกระสุนสองไม้ แล้วถ้ามันลงมานี่โอ้ย ก็ต้องน่าจะเข้าอีกแต่คิดว่ามันจะน่ามาอย่างมากก็ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ อาทิตย์หน้านะ โอเค หลังจากนั่นดูแล้วนะครับ พอมาฟิปแล้วเนี่ย พอดีผมซื้อมี Kbank หุ้นอยู่ Kbank หุ้นมันขึ้นมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเอ๊ะ มันก็โยโย่นะ สี่บางวันก็ห้าสิบอาทิตย์ก็ห้าสิบสี่สิบคราวนี้มาถึงหกสิบผมเอ๊ะ น่าสนใจ หุ้นมันตกแต่แบงค์ขึ้น สรุปแล้วมาเช็คว่า มาเช็คว่า อะไรอ่ะ มาเช็คว่า ข่าวออกมานะ Kbank รายได้ดีมาก นะอันนี้คุณไปไปค้นเองแล้วค่ะนะ แล้วก็ กรุงเทพ ไม่สวยเท่าที่คิดนะฮะ เราก็มาดูกัน นะ มาดู มาดู แบงก์กรุงเทพ เห็นไหม คุณจะเห็นว่ามันมีมันมีวันขึ้นอยู่เนี่ย เห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยขึ้น ขึ้นมา อยู่วันหนึ่ง เห็นไหม แล้วก็ตกวูบเลย คือ ข่าวมันออกมาว่าผลการ ดำเนินงานปีที่แล้วเนี่ย Kbank ดี ถึงมันจะไม่ดีกว่าปีที่แล้วแต่ว่าเอ้ยไม่ดีกว่าปีหกสองแต่ว่ามันก็ดี ดีพอสมควร ของ Kbank นะของ BBL นี่ ห่วยสุดเลยสู้ เอส ซี บี ไม่ได้ราคามันถึงตก แต่ Kbank ดู Kbank ไล่ขึ้นเลย นะฮะ เห็นไหมขึ้นเลย นะ โอเค มันก็จะเป็นไปตามที่ผมว่าเนี่ย นะ ข่าวดีเราขาย ข่าวร้ายเราซื้อ นะฮะ เพราะฉะนั้น Kbank นี่ผมสนใจเพราะมันตกมาแล้วนะครับแล้วก็มาเช็คอีกที มาเช็คอีกทีอันนี้ผม เขาเรียกอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็น ข้อมูลของ ข้อมูล ต่างชาติ เอ็น วี ดี อาร์ นะ ข้อมูลต่างชาติ นะฮะ ข้อมูลต่างชาติ เอา trading by stock นะ คุณจะเห็นว่า BBL ไหนวะ อ่า นี่ใช่ไหมขาย นะวันที่ยี่สิบสองขาย แล้วก็ ดู Kbank ขายสาม สามล้านกว่าหุ้นหรือไงเนี่ย นะ Kbank Kbank ซื้อเข้าไปสิบ สิบล้านกับหุ้นหรือไงเนี่ยนะ โอเคอันนี้วันที่ วันที่ ยี่สิบสอง เราลดมาวันที่ยี่สิบเอ็ด นะเป็นวันที่ข่าวออก นะฮะ ข่าวออกมาคนอาจจะเอ้ย บีแบงก์กรุงเทพก็ไม่ไม่ไม่เหลือร้ายเท่าไหร่ แต่ดูแล้ว วันรุ่งขึ้นมาถอนดีกว่าเอาไปซื้อแบงก์ Kbank ดีกว่า นะครับ อันนี้ อยู่ไหนอ่ะ BBL เห็นไหม สามล้านกว่าหุ้นหรือไงเนี่ย นะ ซื้อวันที่ยี่สิบเอ็ด ส่วน Kbank ไม่ต้องไม่พูดถึงมัน มันนั่นอยู่แล้ว Kbank ซื้ออยู่แล้วสิบห้าล้าน นะ นะฮะ ตอนนี้เรามาดู BBL ทำไมถึงน่าซื้อ BBL วันที่ยี่สิบเอ็ด ก็แสดงว่า สามล้านกว่ามีคนเข้าไปซื้อ เราก็มาดูชาร์ตกัน อันนี้ BBL ป่ะ ไม่ใช่เซ็ตห้าสิบ โอเค อันนี้ Kbank วันที่ยี่สิบเอ็ดมันขึ้นอยู่แล้ว ใช่ไหม แล้ววันที่ยี่สิบสองขึ้น เรามาดู BBL ที่น่าสนใจอะไร เห็นไหม ตัวเนี้ย ฝรั่งมันซื้อในราคาทุนที่เท่าไหร่อะ ราคาทุนที่ ต่ำสุดนะ ราคาทุนที่ต่ำสุดหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาท นะฮะแต่ตอนนี้มันหนึ่งร้อยยี่สิบสองน่าซื้อทีเดียวผมวันจันทร์นี่ผม จะลุยแต่ก็รอดูว่ามันจะตกมากกว่านี้ไหม นะฮะ แล้วผมก็ ถ้ามันตกผมก็ สอง step นะผมว่ารับตรงนี้ด้วย แล้วก็รับตรงนี้ด้วย แต่มันแค่สองบาทเองผมไม่เป็นไร รับดูว่ามันจะเข้ายังไง นะ โอเค จบนี่เราก็มาดูการ Scan กัน นะครับ ผม Scan หุ้น นะ โอเค นะวะ โอเค Stock Scan Condition นะ อี เอ็ม เอ มากกว่า นะฮะ สิบ มากกว่า ห้าสิบ แสดงว่าขาขึ้น Stochastic น้อยกว่า ยี่สิบ แสดงว่ามันจุด ต่ำสุดแล้ว จุดซื้อ จุด จุดขายกันจนเหนื่อยละ แล้ว Dividend นี่ผมเอามาเพื่อที่จะดู ว่าได้ ได้ปันผลเท่าไหร่ ใน ใน ปัจจัยในการซื้อ แล้วผมก็จะเข้ามาดู จะซื้อนี่จะต้องเข้ามาดู มาดูผลประกอบการด้วยนะ เข้ามาดูในเซ็ตเนี่ย นะฮะ โอเค ผม Scan นะ ผมได้อยู่แล้ว นะ อันนี้ Dividend ก็ กดไปที Dividend สูงสุด สูงสุดก็ อะไรอะ Land and House แปดเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ แล้วราคามันถูกไหมลองดู พวกนี้คุณเข้าไปดูได้เลย ไล่ดูกราฟดูเลยว่าคุณอยากจะซื้อตัวไหน นะ ผมยกตัวอย่าง Land and House มาให้ดูแล้วกัน เห็นไหม มันอยู่จุดต่ำ นะ มีคน มีคนสะสม เริ่มสะสมแล้ว โอ้ยแต่ขายเยอะกว่าเว้ย นะ อันนี้ขาย สามสิบสอง นะ โอเค อ๋อ เดี๋ยวผมอธิบายอย่างนึง อธิบายเดี๋ยว โอเคแบงค์นี่ค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ เอา BBL ช่วงเนี้ย เป็นช่วงสะสม นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงสะสม นะ เราผมจะสอนจะอธิบายทีว่าทำไมเป็นช่วงสะสมนะครับ ผมคำนวณมาแล้ว แต่วันนี้เอาคลิปแค่อาทิตย์หน้าผมจะทำยังไงบ้างนะครับ โอเค ก็มีเท่านี้ คุณก็ไล่เอาว่าคุณอยากจะซื้ออะไร ที่คุณ Scan ออกมา เช่น พี ที ที ใช่ไหม โอ้ มันร่วงมาสวยเลยเว้ย สามสิบเก้า สามสิบเก้า ห้าสิบ รู้สึกผมจะซื้อ สี่สิบเอ็ด บาท ซื้อมาอยู่ช่วงหนึ่ง ไม่เป็นไร ทิ้งมันไว้ เดี๋ยวมันขึ้นมาเอง นะฮะ วิธีการซื้อคุณจะต้อง ให้มันลดมา ห้าหรือสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะคือเราจะไม่ ไม่ซื้อในราคาที่ซ้ำกัน เพราะเราไม่ใช่ ไม่ใช่มือใหญ่ เดี๋ยวอธิบายมือใหญ่ให้ฟังก่อน อันนี้มันเห็นง่ายๆ เอานี่ดีกว่า ช่วงเนี้ย ต่างชาติก็จะซื้อๆขายๆเขาจะไม่ซื้อทีเยอะค่อยๆขายค่อยๆขาย นะซื้อๆขาย เป็นช่วงสะสม คือเราบวกลบคำนวณมาแล้ว ต่างชาติจะซื้อเยอะ นะครับซื้อเยอะก็ขาย นะ โอเค ก็คงจะมีแค่นี้ว่าอาทิตย์หน้าผมทำยังไงบ้าง คุณก็เลือกดูเอาว่าคุณอยากจะซื้อตัวไหนนะครับ มันมีคุณก็ดูกราฟเอาแล้วคุณก็ดูว่าสนใจอยากจะซื้อ ซื้อว่าไอ้ dividend เอาตัวไหน นะฮะ โอเค แล้วก็ ก่อนจะก่อนจะไปผมจะฝากไว้ หน้าที่ของนักล่าเหยื่อ นะ คุณต้องทำเหมือนเสือ นอนหมอบเฝ้าดู ว่า ให้เหยื่อมันใกล้เข้ามาในระยะที่เราวิ่งไปแล้วจะคุบได้ มันจะไม่วิ่งเข้าวิ่งวิ่งเข้าไปไล่เหยื่อเลยเหนื่อย วิ่งไล่เหยื่อนี่เหนื่อย ก็เหมือนกับเรานักเทรดนะ เรารอ เรานั่งรอ ให้ราคามัน ถึงจุดที่เราต้องต้องการจะซื้อ นะฮะ แล้วเราซื้อเราก็ อาจจะแบ่งเป็นสามไม้ มันลงมามันอาจจะลงมา จุดนี้ใช่ไหม มันอาจจะลงมาอีก อาจจะลงมาอีก ถ้าเรามีโอกาส เราก็รอมีตังค์นะ ซื้อนี่ซื้อนี่ซื้อนี่ แต่ถ้าเราไม่มีช่างมัน เรามีแค่นี้เราก็ซื้อแค่นี้มันลงมาก็ปล่อยมันทิ้งมันไว้ เดี๋ยวมันก็กลับขึ้นมานะครับ โอเค หน้าที่นักล่าเหยื่อคือ รอ ให้เหยื่อเข้ามาใกล้ แล้วเราก็ตะครุบง่ายกว่าที่จะวิ่งไล่ล่าเหยื่อ โอเคครับสวัสดีครับแค่นี้ ไว้เจอกัน คราวหน้าครับ